สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพบกับช่องไม้ไม้มาอีกแล้วทุกคนกับการ
ไม้มา
reaction เพลงนะครับ
เย้
พากับด้อมพากับบ้านก็คือด้อมคุณหนูของเรานะทุกคนแต่มากับของโฟร์ทคนเดียว
เออ ฟ อด
ใช่กับเพลงใหม่นะครับซิงเกิลใหม่ล่าสุดของโฟร์ทเลยกับเพลงซึมซับนะทุกคน
เพิ่งปล่อยวันนี้เลยทุกคนแล้วก็ทำเลยปล่อยมาเมื่อ2
จริง
ชั่วโมงที่แล้วนะคะยังไม่โดน spoil ใดๆทั้งสิ้น
แน่นอนทุกคนก็
เดี๋ยวไปดูกันเนาะ
มาสนับสนุนโฟร์ทไปด้วยกันนะทุกคนพอช่วงนี้แบบ RISER เขาก็ปล่อยเพลงกันรัวๆน่าจะมีอะไรไหม
จริง อยากมีคอนค่าย RISER ที่ถ่าได้ยินเปล่า
จริงทุกคนแบบรวม
รวมศิลปินเออ
เด็กในค่าย RISER เนาะมาก็ยังอยากดูเหมือนเดิมแล้วก็นั่นแหละเราก็รู้แล้วว่าโฟร์ทมันแบบเก่งทุกด้านก็เลยอยากมา support น้องนั่นแหละทุกคนก็ฝากด้วยครับก็ก่อนที่จะไปดูก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด
ใช่ค่ะ เนาะ
Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะทุกคนหรือกด้ไป
เย
Super Thanks ก็ได้นะจ๊ะทุกคนเชื่อว่าในช่องเรามีด้อมคุณหนูเยอะแยะมากมายก็มาให้กำลังใจโฟร์ทไปด้วยกันนะครับ
ครับ ใช่แล้วค่ะไปฟังกัน
ไป
น้องนางเอกชื่ออะไรนะลืม
เธอชอบมาถามว่าฉันนั้นรักเธอแค่ไหน
มีปะไม่ใช่
เอิญเอิ
เธอชอบสงสัย
เออ
ญเอิญ
ในเวลาที่เราไม่ได้เจอ
โอ้ยเสียงโฟร์ทยังดีมาก
ว่าฉันนั้นคิดถึงเธอหรือเปล่าสิ่งที่ฉันทำมันยังชัดไม่พอใช่ไหมเธอเลยสงสัยในเวลาที่เรานั้นต้องห่าง
ว้าว
ว่าเธอนั้นยังสำคัญหรือเปล่า ฉันควรทำยังไงควรจะพูดยังไงให้เธอเชื่อใจ
โอ้ยโอ่งอ่ะ น่ารักมาก
โฟร์ทน่ารักนะ
ฉันควรทำยังไงงั้นจะทำแบบนี้ละกัน ฉันจะบอกรักให้เธอฟังทุกวันแบ่งความคิดถึงเป็นเพลงให้ฟังให้ซึมซับเข้าไปในใจให้เธอนึกถึงฉันไม่ได้ฉันจะบอกรักให้เธอฟังทุกวันจนวันสุดท้ายที่ได้พบกันให้
คนดีมาก โอ้เสียงโฟร์ทดีมาก
เคมีดีมาก
ซึมซับเข้าไป ในใจจนเธอนั้นไม่สงสัยในฉันอีกเล
ว้าวเพลงดีมาก
ย ให้พูดว่ารักเธอกับฟ้ายิ่งกว่าจักรวาลก็กูจะว่าไปจนเธอได้ยินจะรำคาญจะพูดว่ารักจริงก็ไม่มีไว้พิสูจน์เป็นเพียงแค่ลมปากกันหายไปเหมือนกับสายดูดฉันควรทำยังไง
ข้างรักมากเลย
โห
ควรจะพูด
หล่อมาก
เสียงฝันมาก
ยังไงให้เธอเชื่อใจ ฉันควรทำยังไงงั้นจะทำแบบนี้ละกัน ฉันจะบอกรักให้เธอฟังทุกวัน
ว้าว
มคิดถึงเป็นเพลงให้ฟังให้ซึมซับเข้าไปในใจ
โอ้เพลงเพราะมาก
เธอนึกถึงฉันไม่ได้ฉันจะบอกรักให้เธอฟังทุกวันจนวันสุดท้ายที่ได้พบกันให้ซึมซับเข้าไปในใจจนเธอนั้นไม่สงสัยในฉันอีกเลย
โอ้ย
มันไว้แบบกระทำความหว่องมากมีความหว่องมาก
โอ้โห
ดีอะ
ฉันจะบอกรักให้เธอฟังทุกวันและความคิดถึงเป็นเพลงให้ฟังให้ซึมซับเข้าไปในใจ
โอ้โห โอ้โห
น้องโฟร์แบบเคมีสาธามาก
ให้เธอเลิกนึกถึงฉัน ไม่ได้ฉันจะบอกรักให้เธอฟังทุกวันจนวันสุดท้ายที่ได้พบกันให้ซึมซับเข้าไปในใจจนเธอนั้นไม่สงสัยในฉันอีกเลย
เสียงดีมาก
อีคุกกี้เสียงไทยนี่แบบน่ารักอะ
จนเธอนั้นไม่สงสัยในฉันอีกเล
นี่
ย
น่ารักว่ะ โหโฟร์
โอ้เพลงสั้นมาก
เออ
โอ
แต่ฉากสวยมากเลยเนาะ
้ยดีมาก production ดีมาก
ภาพแบบสวยมากอะ
อ่า มาตรฐานไม่ตกเลย
โฟร์เก่งจังพอมากทุกคน ฉันว่าแบบเสียงเขาอะมันสามารถร้องได้หลากหลายแนวมากเลยเนาะ
อืม
ฉันว่ามันมีความเป็นแบบยอนยอนิดนึงอะแต่ว่ามันแบบมันเป็นการเอื้อนที่ลองครั้งแรกเรางับไม่ตรงจังหวะอะ
จริง อืม
เหมือนมันแบบบิดบิดนิดนึงอะแต่พอแบบฟังอีกรอบเราพอมากเลย
อืมฮึ อืม
เท่ดีเนาะ
เรารู้สึกว่ามาตรฐานของ โฟร์ ดีขึ้นเรื่อยๆอ่ะไม่ตกเลยกราฟเกิร์เพราะความที่โฟร์ดูโตเป็นผู้ใหญ่มากยิ่งขึ้นด้วยหรอมั้ง
อืม จริง
หลายๆอย่างเพราะ
หล่อมาก
เพลงแบบแรกๆที่ออกมาเพลงง้อเพลงเทคะแนนเรายังรู้สึกว่ามีความขี้เล่นมีความเป็นเด็กที่แบบ
อืม อืม
มันเป็นเด็กที่แบบสดใสน่ารักต้องกับ feel ความรักนั่นแหละทุกคนแต่พอมาเพลงเนี้ยซึมซับอะเรารู้สึกว่า
อืม โตละ
มันโตอ่ะมันโตขึ้นมัน
ข้างรักเธอจัดละอืม
เออแล้วเป็นเพลงที่สื่อถึงอารมณ์มากๆและน้ำทรงน้ำเสียงโฟร์ทอะเรายังชื่นชอบมากๆเหมือนวันแรกที่ได้ฟัง โฟร์ทเราก็ยังอธิบายไม่ถูกทุกคนที่โฟร์ทจะมีการออกสำเนียงที่มันแบบ
อืม
เราฟังแล้วเรารู้สึกชอบอ่ะเรายังหาจับจุดไม่ได้เหมือนกันว่ามันจะเป็นประมาณไหนแต่พอเราฟังเราจะออก
อืม ชอบเนื้อเสียงเขา
เลยว่า มันเป็นโฟร์ทร้องอ่ะทุกคน
อืมอืมจำเสียงเขาได้
คือแบบดีเออจำได้แล้วอ่ะทุกคน
เออเราว่าซิงเดี่ยวของโฟร์ประสบความสำเร็จหมดเลยนะ
จริง
มีหลากหลายสไตล์ดีแล้วก็อย่างที่น้องไม้ว่าแหละทุกๆเพลงที่เราติดตามมาเราก็รู้สึกว่าน้องโตขึ้นในทุกๆซิงอยู่แล้วแล้วก็อันเนี้ยคือ
จริง
เคมีดีมากนะนี่กล้าพูดว่าจริงๆน้องโฟร์เป็นคนที่หล่อมากทุกคน
อ๋อ มาก
เป็นคนหล่อแล้วชวนฝันแบบ
ถูก
ติ๊กถูกทุกข้อเป็น boyfriend material คนหนึ่งเลยคือเป็นหนึ่งในเด็กที่เรารู้สึกว่าชวนฝันน่ะเพราะว่าเป็นคนน่ารักคือ
อืม
gentle โดยนิสัยส่วนตัวมากๆอะไรเงี้ยคนรอบข้างก็จะค่อนข้างเอ็นดูเนาะแล้วก็
อืม ใช่
น้องมีความเป็นแบบว่า เป็นเด็กผู้ชายที่น่ารักมากๆแล้วก็แบบในมุมที่เวลา
จริง
take care อยู่กับผู้หญิงหรืออะไรเงี้ยคือน้องจะมีความ gentle มากแล้วก็เรารู้สึกว่าเคมีเขาดีมาก
เลิศถูก
เออมีหลายๆคนที่อยู่กับโฟร์แล้วเรารู้สึกว่าน่ารักจังเลยวะอะไรเงี้ยเรารู้สึกกันหลายๆคนมากๆทุกคนแม้ว่าเราจะ
อืม
ship เจมีไนน์โฟร์แล้วอยู่ด้อมคุณหนูนะทุกคนแต่หมายถึงว่าอันนี้พูดในถึงเรื่องของเคมีว่า
ใช่ ใช่
เจ้าโฟร์แบบมันเก่งมันมีความเป็นแบบว่าเคมีปีศาจอะ
พอไปออกไปที่อื่น จริงทุกคนมัน
สามารถแบบไปอยู่กับใครก็สามารถทำให้เรารู้สึกว่ามันน่ารักมันน่าเอาใจช่วยมันยิ้ม
น่ารักแล้ว พาอีกฝ่ายชูขึ้นได้จริงๆอืม
จริงแล้วอ้นเอิญมีเสน่ห์มากอยู่แล้วอะอันนี้คือแบบเหมาะมากแล้วก็ด้วยวายด้วยทุกๆอย่างของเพลงคือมึงมีแค่เขาสองคนแต่ว่ามันน่ารักมากแบบ
จริง
story ก็เล่าง่ายๆเนาะ
เอาจริง MV แทบไม่มีอะไรเลยถ้าพูดในหลัก production หรืออะไรนะไม่ได้มีอะไรเลยแค่แบบคนหนึ่งคนแบบเหมือนมาตามอยู่ด้วยกันคิดถึงกันจีบกันไปวันๆแค่นั้นแต่มันรู้สึกว่าพอ
จริง อื ม อืม กลับมาแล้วก็แบบคิดถึงกันหรือเปล่าคิดถึงเหมือนกันจ้าอะไรอย่างงี้เออ
เออ จริง feel แค่แบบนั้นแค่นั้นจริงๆแต่เรารู้สึกว่าการถ่ายทอดอารมณ์จากน้ำเสียงโฟร์กับอะไรหลายๆอย่างในตัว MV อ่ะ
อืม เนื้อหาเนื้อหามันด้วย
อืมเรา
มันชวนฝันมาก
เราเลยรู้สึกว่าโอ้ยดีมาก
แก คำคือเวอร์มากคือเป็นข้างรักเลเวลหวานร้อยอะ
จริง จริง
คือหวานตัดขามาก
บอกรักให้เธอทุกวันจะให้ซึมซับไปในใจเธอ
ยิ่งกว่าจักรวาลมึงมันบ้าไปแล้ว
ใช้คำแบบ
คือหวานมาก
จริงโหดีมาก
โฟโฟโตมากภูมิใจในเด็กคนนี้มากเออดีใจในทุกๆการเติบโตของน้องมากๆเลยนะแล้วก็หวังว่าในอนาคตเราก็จะได้ติดตามเห็นการเติบโตของน้องไปเรื่อยๆ
อืม จริง เก้า อืม ไปเรื่อยๆทุกคนก็นั่นแหละอย่างว่าเดี๋ยวเราก็คงได้ไปเจอน้องแหละพอทุกอย่างที่ทุกคนรู้พวกเราก็ติดตามน้องมาแล้วคอนใหญ่เราก็ไม่ค่อยจะพลาด
เนาะ
<laughs> ใช่ไหม
ไม่เคยพลาดจ้ะ
ไม่เคยใช่ในเกี่ยวกับเจมีไนน์โฟร์ทนะทุกคนพร้อม
พร้อม support พร้อม support
support มากๆเลย
ใช่ทั้งงานคู่งานเดี่ยวของเด็กๆอะไรเงี้ยก็พร้อม support เสมอนะคะ
จริง ก็นั่นแหละ
อืม
จะเติบโตไปด้วยกันนะจ๊ะคนที่ผ่านไปผ่านมานะครับที่ไม่ใช่ด้อมคุณหนูหรือเป็นด้อมคุณหนูเองก็มาเมามอยพูดคุยกันได้เพราะด้อมคุณหนู่ให้การตอบรับช่องเราค่อนข้างดีเหมือนกันก็ฝากด้วยนะครับ
ใช่แล้ว ใช ขอบคุณนะคะอย่าลืมตามไป stream ให้กำลังใจเจ้าโฟร์กันไปปั่นวิวกันเยอะๆเนาะ
ใช่จ้า ทุกช่องทางเลยไปน่าจะมี challenge อะไรเล็กๆน้อยๆแหละได้มาทำกันก็นั่นแหละทุกคนไปปั่นวิวให้โฟร์ทกันเยอะๆนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะ
อืมอืมอืม ครับ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย